โอ้ยจ้าโอ้ยจ้า จ้าทำอย่างนี้ลูกทำอย่างนี้
อืมมึงคนยายสวย มึงจ้ายายสวยเลย
จ้า
อืมจ่าเลยสวยื
อ ม
ไหนพี่ขวัญจ้าสิลูกไหนพี่ขวัญจ้าเมื่อกี้
อ่าตรวจไปน้องขวัญน่ะ
โอ้ยอย่าบังน้องควันลายเสียสมๆเลย
โอ้ย
อืม
สวัสดีค่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า
อืม
หน้าพี่ขวัญนะ
อ่านแล้วไป
พี่ขวัญมีผมให้น้อง
อืม
จ้าก่อน จ้าก่อน
อืมแล้วหน้าตานี่มอง
ค่ะ
มาแย่งไม่ได้นะคะ หนูต้องจ้านะคะ โอ้เสียงหัวเราะ
มันดื้อมันดื้อ
อืม
จ้า อยากไปมุ่งปวดแล้ว มาเร็วขัดไปมาก เปิดไฟ
พี่หลอกเว้ยพี่หลอกเว้ยกูจังยานกับพี่ ไหน พี่หลอกเป็นยังไง
พี่หลอกไหม
เออ
วันนี้พี่หลอกเป็นบอ
พี่ขวัญพี่หลอกทำท่าไง
ว้าย คุณหนาว
พี่ขวัญกลัวหน่อยพี่ขวัญกลัวหน่อยแล้วน้องทำผีหลอกใส่แล้วหน่อย ไม่รู้เรื่องเลย
จ้าเออจ้ายาย
เรามีความสุขกันอยู่เนาะ
จ้ายา
ย่า
จ้ายา
ย่าจ๋า
<laughs>
หกโมงครึ่งแล้ว
ได้ไหม
ได้เวลาขึ้น
ปาดหวีมาอยู่บ้านหลังนี้หมดต้นนี่แหม่
<laughs> สีคายออก สีคายออกวันนี้
เอาเอาขวัญมาท่า
อยู่ขอนแก่นอืดอืดหวี
เอา
ฮะ
มันเป็นยังไงบ่
ว่าแม่นดอกหวีแล้วไปทางใดล่ะ
จาก
โอ้ใจหนาเราไม่ใครยังดีเลยเท่านั้น บ่ถือแต่ง
นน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 นอะไรนั่น
เชิงเทียน
บ่ถือแต่งโดนเราโป๊กขึ้นเลย
เชิงเทียน
จ้า จูจุบขาพ่อหรือยัง
จุ๊บแล้ว
ไป
พ่อ
อืม
พ่อจ๋า
ปากประแดก ปากกันน่ะ ได้หลายคำนี่ว่าหันว่า
เออ
เออย่านย่านไอาย
อยากเสียจี
เออ ขอจ้าขอขอทำยังไงขอ
พี่ขวัญแบ่ง พี่ขวัญแบ่งน้องด้วยอันนึงค่ะแบ่งให้น้องด้วยนะคะ
หวัดดีจ้าเอาสิลูกจ้าเอา
เออน้องได้แล้วขวัญแบ่งให้น้องด้วย
โอ้ธรรมจ่าเป็นตาย่านแต่
โอเค
เอ
อันนี้เ
เสียง
อตบมือแน่ลูกตบมือ
อเอาปรบมือด้วยปรบมือด้วย
เออ
แน่ ตบมือหน่อยเก่งใช่ปะ
อันนี้เป็นไร อันนี้